ไปค่ะ ไปทำความสะอาดห้องหมากัน <laughs> ห้องหมาดู ที่ฉี่หมาดู บนเตียงนะคะ ไม่ใช่กับพื้น ลูกสาวเอาหมามาให้เลี้ยง ตอนแรกให้ตัวเดียว เดี๋ยวนี้เอามารับฝากอีกตัวหนึ่ง นี่ เราปูผ้าไว้เวลาหมาฉี่มันจะได้ฉี่บนนั้น แล้วเราก็ได้เก็บง่าย แต่ข้างในเป็นผ้ายางอีกที เจ๊ซื้อผ้ายางอย่างหนามาปูไว้นี่ค่ะ นี่ปูไว้ไม่ให้ฉี่หมาเข้าไปนะ แล้วเราก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันดีกว่า ฆ่าเชื้อ เลี้ยงหมาเลี้ยงเนาะเลี้ยงน้องหมาเราก็ต้องดูแลเขา นี่เสื้อผ้าที่แขวนไว้นี่ ดูสิคะ มีเป็นปึกๆ ส่งไปเท่าไหร่ก็ไม่ยุบ ส่งไปบ้าน แล้วนั่นเต็มทุกตู้เลย เสื้อผ้าทั้งนั้น นี่ เจ๊เป็นคนใส่เสื้อผ้าแล้วถนอมนะคะ ใส่หลายปีค่ะ ตัวตัวมันเสียดาย เสียดายที่จะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งง่ายหรอกค่ะ แล้วเราก็มาซัก บางทีบางปีไม่ใส่ ไม่ได้ใส่เลยสักหนหนึ่งนะ เสื้อผ้าที่แขวนมานี่ อันนี้ชุดสูทของสามีของแฟนค่ะ คนญี่ปุ่นเขาจะมีชุดสูทเตรียมไว้เยอะนะคะ ไปดูกันค่ะทำความสะอาดห้องหมากันดีกว่า สวัสดีค่ะ FC บ้านมีหมา ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อบ่อยๆ แล้วเราก็ แอลกอฮอล์ค่ะ นี่ ดูสิคะผ้าอ้อมหมา ฉีดยาฆ่าเชื้อ ข้าวของเก็บให้ดี เสื้อผ้า ใส่แล้วมัดปากไม่งั้นจะมีกลิ่นสาบ เสื้อผ้าที่แขวนนานๆนี่ เจ๊จะต้องซักทุกครั้งนะ ก่อนใช้ เสื้อผ้าเจ๊ซื้อมาแล้วเจ๊ไม่ค่อยทิ้งนะ เก็บ เพราะมันไม่ได้ใช้อะไรบ่อย ดูดฝุ่นแล้วฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเช็ดสักนิดนึง ดูดฝุ่นดูดฝุ่น ที่นอนลูกสาวไม่อยู่ ลูกสาวไม่อยู่แล้ว เราก็ใช้นี่ใช้ผ้าที่มันผสมแอลกอฮอล์แล้วเราก็เช็ด เราจะไปเห็นว่า มันไม่มีเชื้อโรคหรอกหมาอยู่ในบ้าน น้องหมามันอยู่ในบ้าน แต่มันก็ไม่แน่หรอกนะ เช็ด ขนาดอยู่ในบ้าน ใช้มิเตอร์ดูเสื้อผ้าสิคะ ใส่หนาสุด ที่ทำความสะอาดห้องนี้มันสำหรับห้องนี้หมามันวิ่งเล่นค่ะ หมามันจะวิ่งเล่นค่ะ เจ๊บ้านเจ๊มีเตียงนอนนะคะ แต่เจ๊ไม่ชอบนอน มันหนาว ออกไปนอนกับแฟนข้างนอก นะหน้าร้อนแฟนก็จะเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบ ประหยัดไฟค่ะ หน้าหนาว แฟนก็จะเปิดมิเตอร์อุ่นเลย ขี้เกียจแยกกันนอน ไปนอนด้วยกัน ลูกสาวแยกไป มีครอบครัวแล้ว มีหลานแล้วค่ะเจ๊ เมื่อก่อนห้องนี้ลูกสาวจะทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวนี้เจ๊ลูกสาวแยกไปมีครอบครัวเจ๊ก็ต้องทำเอง เมื่อวานไปเที่ยวบ้านลูกสาวนะเปิดแอร์อุ่นทั้งวันทั้งคืน อ่ะ นี่ไงไอตัวร้ายมันเดินเที่ยว เมื่อกี้พอรู้ว่าเจ๊จะถ่ายรูปมันนะ มันกินส้ม ชอบกินส้มค่ะ ไม่ให้ถ่ายวิ่งหายไปเลย กระเป๋าเจ๊เกียมเดินทาง กลับประเทศไทย ต้องส่งของไปค่ะ กลับไม่ได้เขาไม่ให้กลับ นี่เก็บไว้ตรงนี้ บ้านหลังนี้อยู่มาหลายปีเนี่ย ทำความสะอาดกัน วันนี้ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะออกไปให้อาหารแมวนอกบ้านแหละค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาให้ดูว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ช่วงนี้เวลานี้เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ค่ะ แอลกอฮอล์ต้องฉีดตลอดเวลา ฉีดตรงนั้นตรงนี้ ฉีดฆ่าเชื้อโรคแล้วเราก็เช็ดถูค่ะ แอลกอฮอล์มันถูกเนาะ แต่ถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันมาแล้ว มันไม่ใช่รักษาถูกๆนะคะ มันรักษาแพงมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้วานด้วยค่ะ